สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรียนออนไลน์บาย Kru_ต่ายนะครับ จากที่ ได้ ฝากการบ้านกับเด็กๆเอาไว้นะครับหกข้อนะครับแล้วก็บอกว่าจะมาเฉลยในคลิปนี้นะครับเพราะนั้นก็ขอเริ่มต้นด้วยการเฉลยนะครับ แบบฝึกแสดงวิธีเปรียบเทียบเศษส่วน นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันระหว่างสามส่วนห้ากับสามส่วนสี่ นะครับมีอยู่สองวิธีวิธีที่หนึ่งก็คือ พบว่าห้า น้อยอ่ามากกว่าสี่นะครับตัวส่วน น้อยกว่าตัวอ่าตัวส่วนนี้ มากกว่าตัวส่วนนี้นะครับแต่ว่าตัวเศษนั้นเท่ากันดังนั้นจึงสรุปได้ว่าสามส่วนห้า น้อยกว่าสามส่วนสี่ ก็คืออันนี้มีอยู่ห้าส่วนแต่ว่าระบายสีไปสามส่วนอันนี้มีอยู่สี่ส่วนแต่ว่าระบายสีไปสามส่วนเพราะนั้น ตัวข้างหลังนะครับสามส่วนสี่ก็ได้มากกว่าสามส่วนห้าหรืออาจจะยังไม่เข้าใจชัดเจนมองไม่เห็นภาพนะครับมีวิธีทำวิธีที่สองก็คือทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับสี่กับห้านะครับสามารถทำให้ตัวส่วนเท่ากันโดยการทำให้เป็นยี่สิบ นะครับโดยห้าก็คือนำสี่มาคูณสี่คูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบนด้วยเช่นเดียวกันนะครับตามที่ได้อธิบายมาแล้วในคลิปก่อนนะครับ สามคูณสี่ได้สิบสอง ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ นะครับ สี่ทำให้เป็นยี่สิบได้โดยการเอาห้ามาคูณนะครับสี่คูณห้า ข้างล่างนะครับข้างบนก็ต้องคูณห้าด้วยเช่นเดียวกันสามคูณห้าได้สิบห้า สี่คูณห้าได้ยี่สิบ เนื่องจากว่าสิบสองส่วนยี่สิบมันน้อยกว่าสิบห้าส่วนยี่สิบนะครับส่วนเท่ากันตัวเศษน้อยกว่าย่อมมีค่าน้อยกว่า จึงสรุปได้ว่าดังนั้นสามส่วนห้าน้อยกว่าสามส่วนสี่นะครับข้อที่สองเปรียบเทียบระหว่างสิบเอ็ดส่วนหกกับสิบสามส่วนเก้า นะครับก็ทำให้เป็นทำให้ตัวส่วนมันมีค่าเท่ากันนะครับโดยทำให้เป็นสิบแปด นะครับเพราะสามารถหาตัวมาคูณหกกับมาคูณเก้าแล้วให้เป็นสิบแปดได้ นะครับซึ่งตัวที่คูณหกให้เป็นสิบแปดก็คือสาม สามคูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบนนะครับเด็กๆอาจจะจำได้นะครับสิบเอ็ดคูณสามได้สามสิบสาม หกคูณสามก็ได้สิบแปด เก้าก็สามารถทำให้เป็นสิบแปดได้โดยการเอาสองมาคูณนะครับสองคูณเก้าข้างล่างสองก็คูณสิบสามข้างบนด้วยเช่นเดียวกันสิบสาม สองเป็นยี่สิบหก เก้า สองเป็นสิบแปด นะครับ เนื่องจากสามสิบสามส่วนสิบแปดมากกว่ายี่สิบหกส่วนสิบแปดนะครับส่วนเท่ากันตัวเศษมากกว่าย่อมมีค่ามากกว่าจึงสรุปได้ว่า สิบเอ็ดส่วนหกมากกว่าสิบสามส่วนเก้า นะครับไปดูข้อที่สาม นะครับข้อที่สามเปรียบเทียบระหว่างเจ็ดส่วนแปดกับสิบส่วนสิบสองนะครับแปดกับสิบสองทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันโดยทำให้เป็นยี่สิบสี่ นะครับแปดทำให้เป็นยี่สิบสี่ได้โดยการเอาสามมาคูณสามคูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบนนะครับเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด แปดคูณสามได้ ยี่สิบสี่นะครับสิบสองก็สามารถทำให้เป็นยี่สิบสี่ได้โดยการนำสองมาคูณสองคูณข้างล่างสองก็ต้องคูณข้างบนด้วยนะครับสิบคูณสองได้ยี่สิบ สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่นะครับเมื่อนำมาเปรียบเทียบเราจะได้ว่ายี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่มากกว่ายี่สิบส่วนยี่สิบสี่ดังนั้น นะครับยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ก็คือเจ็ดส่วนแปดมันย่อมมากกว่ายี่สิบส่วนยี่สิบสี่หรือสิบส่วนสิบสอง ข้อที่สี่นะครับเปรียบเทียบระหว่างเก้าส่วนยี่สิบกับสิบสามส่วนสามสิบ ทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันโดยทำให้เป็นหกสิบ นะครับ ก็โดยการนำสามมาคูณกับยี่สิบ สามคูณข้างล่างก็คูณข้างบนนะครับย้ำเสมอว่าเอาตัวไหนคูณข้างล่าง เอาตัวไหนคูณเศษก็ต้องเอาตัวนั้นเอาตัวไหนคูณส่วนตัวนั้นก็ต้องคูณเศษด้วย เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบคูณสามได้หกสิบ สามสิบก็ทำให้เป็นหกสิบได้โดยการนำสองมาคูณนะครับสองคูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบน สิบสาม สองเป็นยี่สิบหก สามสิบคูณสองได้หกสิบนะครับเนื่องจากยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบ ซึ่งก็คือเก้าส่วนยี่สิบ มากกว่ายี่สิบหกส่วนหกสิบซึ่งก็คือสิบสามส่วนสามสิบดังนั้นเก้าส่วนยี่สิบก็เลยมากกว่าสิบสามส่วนสามสิบ นะครับข้อที่ห้านะครับสิบเจ็ดส่วนสิบกับสิบเอ็ดส่วนอ่าสิบห้าส่วนสิบเอ็ด นะครับวิธีทำก็คือทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันโดยทำให้ อ่า ตัวส่วนมันเป็นหนึ่งร้อยสิบ นะครับสิบ ทำให้เป็นหนึ่งร้อยสิบก็นำสิบเอ็ดมาคูณสิบเอ็ดคูณข้างล่างก็คูณข้างบนนะครับสิบเจ็ดคูณสิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ สิบคูณสิบเอ็ดก็ได้หนึ่งร้อยสิบ นะครับสิบห้าส่วนสิบเอ็ดทำสิบเอ็ดให้เป็นหนึ่งร้อยสิบโดยการนำสิบมาคูณนะครับสิบคูณข้างล่างก็คูณข้างบนนะครับสิบห้าคูณสิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบ สิบเอ็ดคูณสิบก็ได้ หนึ่งร้อยสิบนะครับตัวส่วนเท่ากันก็มาเปรียบเทียบที่ตัวเศษนะครับเนื่องจากว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยสิบหรือสิบเจ็ดส่วนสิบมันมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยสิบก็คือสิบห้าส่วนสิบเอ็ดดังนั้นก็จะได้ว่าสิบเจ็ดส่วนสิบมากกว่าสิบห้าส่วนสิบเอ็ด ข้อที่หกข้อสุดท้ายนะครับสิบห้าส่วนยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าส่วนสี่สิบทำให้ตัวส่วนเท่ากันโดยการทำให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ เอาห้ามาคูณยี่สิบสี่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณยี่สิบสี่ข้างล่างก็ไปคูณสิบห้าข้างบนด้วยนะครับสิบห้า ห้าเป็นเจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้าอ่ะยี่สิบสี่ ห้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สี่สิบทำให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบได้โดยการนำสามมาคูณสามคูณข้างล่างก็ต้องคูณ ข้างบนนะครับยี่สิบห้าคูณสามได้เจ็ดสิบห้า สี่สิบคูณสามได้หนึ่งร้อย ยี่สิบซึ่งเราพบว่าเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ก็เจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบมันเท่ากันดังนั้นสิบห้าส่วนยี่สิบสี่จึงมีค่าเท่ากับยี่สิบ สิบห้าส่วนสี่สิบ นะครับนักเรียนเด็กๆน่าจะพอเข้าใจนะครับการเปรียบเทียบเศษส่วนในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันก็คือวิธีการง่ายๆเห็นภาพชัดเจนก็คือนำ จำนวนมาคูณตัวส่วนนะครับให้ตัวส่วนมันเท่ากันแล้วเปรียบเทียบตัวเศษตัวเศษที่มีค่ามากกว่าเศษส่วนนั้นจะมีค่ามากกว่าตัวเศษมีค่าน้อยกว่าเศษส่วนตัวนั้นจะมีค่าน้อยกว่านั่นเองนะครับหัวข้อต่อไปในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนคละนะครับคำว่าจำนวนคละคือจำนวนที่มีจำนวนเต็มหรือจำนวนนับอยู่กับเศษส่วนคละกันอยู่นะครับตัวอย่างพิจารณาการเปรียบเทียบสามเศษหนึ่งส่วนสองกับสองเศษสามส่วนห้า เมื่อเรามาดูจำนวน นับที่อยู่ข้างหน้านะครับเปรียบเทียบจำนวนนับพบว่าสามมากกว่าสอง นะครับอันนี้มีสามอันนี้มีสองดังนั้นสามเศษหนึ่งส่วนสองก็ย่อมมากกว่าสองเศษสามส่วนห้าหรือสองเศษสามส่วนห้าน้อยกว่าสามเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับ ต่อไปพิจารณาเปรียบเทียบสามเศษสี่ส่วนหกกับสามส่วนห้าส่วนเก้า เศษห้าส่วนเก้าซึ่งมาดูจะต่างจากคู่เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เป็นสามกับสองคราวนี้เป็นสามกับสามอ่ะตัวนี้มันเท่ากันเพราะนั้นเปรียบเทียบแล้วพบว่าสามมันเท่ากับสามเราก็ต้องมาพิจารณาตัว เศษส่วนที่อยู่ข้างหลังก็เลยเปรียบเทียบสี่ส่วนหกกับห้าส่วนเก้าซึ่งอาศัยตารางการคูณนะครับพบว่าสามารถทำให้ตัวส่วนเท่ากันโดยการทำเป็นสิบแปดก็คือเอาสามมาคูณกับหกเอาเก้าเอาสองมาคูณกับเก้านะครับ ดังนั้นสามจะได้ว่าสี่ส่วนหกก็เท่ากับสี่ส่วนหกคูณสามส่วนสามนะครับสี่ สาม สิบสอง หก สาม สิบแปด นะครับห้าส่วนเก้าทำให้เป็นสิบแปดโดยการเอาสองมาคูณก็จะได้ว่าอ่าห้าส่วนเก้ามีค่าเท่ากับห้าคูณสองส่วนเก้าคูณสองนะครับห้า สองเป็นสิบเก้า สอง สิบแปด เมื่อเอาสองจำนวนนี้นะครับสิบสองส่วนสิบแปดกับสิบส่วนสิบแปดมาเปรียบเทียบปรากฏว่าสิบสองส่วนสิบแปดมันมากกว่าสิบส่วนสิบแปดซึ่งสิบสองส่วนสิบแปดก็คือสี่ส่วนหก สิบส่วนสิบแปดก็คือห้าส่วนเก้าเพราะนั้นสี่ส่วนหกมากกว่าห้าส่วนเก้าตัวจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้ามันเท่ากันดังนั้นเปรียบเทียบตัวที่อยู่ข้างหลังตัวนี้มากกว่าดังนั้นจึงทำให้สามเศษสี่ส่วนหกมากกว่าสามเศษห้าส่วนเก้า นะครับจึงเป็นข้อสรุปในการเปรียบเทียบ จำนวนคละ นะครับว่าการเปรียบเทียบจำนวนคละให้เปรียบเทียบจำนวนนับของจำนวนคละก่อนก็คือจำนวนที่อยู่ข้างหน้า นะครับมีอยู่สองกรณีคือกรณีที่หนึ่งถ้าจำนวนนับใดมากกว่า จำนวนคละนั้นจะมากกว่า แต่ ถ้าจำนวนนับเท่ากันเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้สามเศษสี่ส่วนห้ากับสามเศษห้าส่วนเก้านะครับจำนวนนับเท่ากันก็ให้เปรียบเทียบเศษส่วนเศษส่วนใดมากกว่านะครับเศษส่วน จำนวนคละนั้นก็จะมีค่ามากกว่า นะครับย้ำนะครับถ้าจำนวนนับใดมากกว่าจำนวนคละนั้นจะมากกว่านะครับดูตัวข้างหน้าก่อนเป็นอันดับแรกแต่ถ้า จำนวนนับนะครับเหมือนในตัวอย่างนะครับ เปรียบเทียบจำนวนนับนี่คือมันไม่เท่ากันนะครับตัวไหนมากกว่าตัวนั้นก็จะมีค่ามากกว่าแต่ถ้าในกรณีที่มันเท่ากันนะครับเราก็มาเปรียบเทียบเศษส่วนเศษส่วนไหนมีค่ามากกว่าจำนวนคละนั้นก็จะมีค่ามากกว่านั่นเองนะครับคือข้อสรุปในเรื่องของ การเปรียบเทียบจำนวนคละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากเด็กๆกดติดตามนะครับกด ถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วจะมีคลิปการสอนดีๆมาฝากเด็กๆในโอกาสต่อไปนะครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต่อ ต้องรอติดตามในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ